ช่วงนี้ ถ้าใครที่กดเข้ามาเป็นคลิปที่2ก็จะเป็นช่วงประสบการณ์ซวยของน้องปอนนะฮะก็ช่วงนี้
อืม
น้องปอนจะมาเปิดบันทึกลับ ประสบการณ์ซวยของปอนนะครับก็ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มฟังได้เลยครับ
ตอนนั้นอยู่ป.3ห้องครูรัตดาโอ้โหจำชื่อครูแม่นทุกชีวิตกูไม่เคยจำใครได้
จำเป็นเลย
ตอนนั้นคือมันจะมีโครงการเรียน เหมือนเรียนภาษาไทยก่อนเข้าแถวไม่ก่อนอะตอนเข้าแถวตอนเพื่อนคนอื่นเข้าแถว
อันนี้จำได้อันนี้จำได้
คือกูอะไม่ได้ตกภาษาไทยเว้ยแต่แม่อยากให้เรียน คราวนี้อ่ะกูก็เลยไปเรียนเว้ยแล้ว ก่อนคนอื่นจะไปเข้าแถวอะกูก็นั่งคุยกับเพื่อนที่จะไปเข้าแถวใช่ปะ กูอะก็นั่งบนโต๊ะเว้ยนึกภาพตามนั่งบนโต๊ะ คือโต๊ะอ่ะมันจะมีไอ้เหล็กอ่ะพาดอ่ะเอาไว้เหมือนเอาขาเหยียบอ่ะ
ช่องใต้โต๊ะ
กูอ่ะ
เฮ้ย
ใช่กูไม่ใช่ช่อง
ช่องใต้โต๊ะหรือว่าเหล็กคานข้างล่างที่มันคานได้ว่าไปเชื่อมใต้อันล่างใต้โต๊ะอีกทีนึงใช่ไหม
มาเหล็กเหล็ก เหล็กคานข้างล่าง ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าอ่า
เหมือนเอาขาไว้พิงอ่ะ
อ่า
แล้วกูอะก็เอาปลายเท้าเว้ยยัดเข้าไปข้างในอ่ะ ม้วนอ่ะม้วนตรงเหล็กข้างในไปอ่ะ คือเด็กๆชอบนั่งอย่างนั้นไงเพราะว่าเด็กๆแบบแกว่งขาแล้วรู้สึกไม่ถนัดก็เลยนั่งไม่ต้องแกว่งเลยกูสตาร์ฟมันไว้อย่างนั้นแหละ คราวนี้กูก็เลย นั่งคุยกันไปเว้ยคราวนี้พอเพื่อนลุกไปเข้าแถวกูก็ลุกที่จะไปดูกระเป๋าเก็บของเตรียมเรียน กูก็ลุกเว้ย <coughs> นึกภาพ เอามือยันโต๊ะ กระโดดเหมือนกระโดดทิ้งตัวเวลาเรากระโดดทิ้งตัวบนโต๊ะอ่ะอืมอืมกูพูดถูกป่าวะ
จำ
แล้วก็จะเอาขา
เอาจำ
กูชอบไงเด็กๆชอบกระโดดไงแล้วขาก็จะเอาขารับ กับแรงปะทะของพื้น กูลืมเลย กูลืมว่าตอนนั้นตัวเองไม่มีขา ลืมนึก
ขา
กูกระโดดด้วยทั้งที่ปลายเท้าขา
ขา ขามันมีพันธะพึ่งพาอาศัยอยู่
ขามันยังอยู่มันยังม้วนอยู่ในเหล็กอยู่อะ ทั้ง ภาพกูตัดเว้ย
ครับตัด
ลืมตายทีคือหน้ากูปะทะพื้นอะปากกูแตกอะกูอย่างชอบเลยอ่ะ แล้วปากแตกอะเออ แล้วคราวนี้ใช่ปะเออ กูก็ไปล้างปาก <coughs> เด็กๆป.3เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากอะก็คือ ยังไม่รู้เรื่องปฐมพยาบาลอะไรเงี้ย ก็ไปล้างปากหลังไปล้างปากที่ก๊อกหลังโรงเรียนก็กลับมา เลือดก็เป็นริ่ม เลือดเป็นริ่มมันหมายถึงอะไรนะ
ความรู้เล็กๆนะครับลิ่มเลือดก็คือสิ่งที่ร่างกายสร้างมานะครับเพื่อให้มันไปเรียกว่า หยุดหรือไปกันไม่ให้จุดที่เกิดอาการเป็นแผลหรือเกิดการฉีกขาดของร่างกายเนี่ย ให้มันมีเลือดไหลนะฮะลิ่มเลือดก็จะไปอุดช่วงนั้นไว้เหมือนมึงปั้นดินน้ำมันนะครับแล้วก็ไปอุดท่อที่มันรั่วนะฮะ
โอเคมันหมายถึงแบบนั้นแหละใช่นั่นแหละแบบนั้นเลย
โอเค เดี๋
ครูก็เลย
ยวยัดเนื้อหาให้
โทรเรียกผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็มารับแล้วก็พากูไปยบกับไปยบ ไปเย็บ
ไป
แค่นั้นแหละ
ยกเลยอะ
แค่นั้นแหละเดี๋ยวละ
อืม
นี่ก็คือ
เออ
เรื่องของน้องปอนนะตาแรงจี
ตายเลยที่
เข้าจุดจำในขณะที่มีพันธะผูกพันกับขาโต๊ะอยู่ <laughs> โอเค
แรงเหวี่ยงระหว่างขาไง
<laughs> ก็ช่วงหน้าจะเป็นเรื่องของตัวผมเองนะประสบการณ์ซวยเราจะมาดูกันว่า เราจะซวย3คนเนี่ยใครจะซวยติดท็อปวันนะก็ เป็นช่วงหน้านะครับ